สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องจักรเย็บผ้า จักรเย็บผ้านะคะเป็นเครื่องมือในการตัดเย็บที่สำคัญที่สุด แล้วก็มีราคาแพงกว่าเครื่องมือตัดเย็บอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นจักรเย็บผ้าที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ดังนั้นนะคะก่อนตัดสินใจซื้อจักรเย็บผ้าเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงจุดประสงค์ในการใช้สอย ใช้เป็นหลักประกอบพิจารณาในการเลือกซื้อจักรตามความต้องการของเรา คุณสมบัติของจักรเย็บผ้าที่เป็นที่ต้องการของช่างตัดเสื้อหรือคนทั่วๆไปก็คือ หนึ่ง เป็นจักรที่มีฝีเข็มเย็บดี สามารถถอยหลังได้เมื่อเย็บจบ สอง มีซิกแซกที่ดี สามารถปรับขยายความกว้างของซิกแซกได้ สาม ทำรังกระดุมได้อย่างประณีตเรียบร้อยนะคะ อันที่สี่ค่ะ เป็นจักรที่ใส่ตีนติดซิป ตีนเลื่อนผ้าและตีนที่ใช้เย็บรังดุมได้นะคะสำหรับส่วนประกอบของจักรเย็บผ้านะคะ จักรเย็บผ้าประกอบขึ้นด้วยส่วนประกอบสองส่วนก็คือ ส่วนหัวจักรและส่วนตัวจักร เรามาดูนะคะว่าส่วนประกอบของหัวจักรประกอบไปด้วยอะไรนะคะ หัวจักรคือ ส่วนเครื่องจักรทั้งหมดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ส่วนนี้ประกอบด้วยเครื่องกลไกที่เกี่ยวกับการเย็บหลายชิ้นประกอบเข้าด้วยกัน และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการเย็บผ้า ซึ่งมีส่วนต่างๆที่นักเรียนควรจะรู้จักดังต่อไปนี้นะคะ อันที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็คือแกนใส่หลอดด้าย ซึ่งมันจะติดอยู่บนด้านบนของหัวจักร เอาไว้สำหรับใส่หลอดด้ายนะคะ สอง ที่คล้องด้าย สำหรับคล้องหรือสอดด้ายที่ออกมาจากหลอดด้าย สาม ที่สำหรับบังคับแกนด้ายบนประกอบด้วยจานกลมๆสองอัน แล้วก็มีสปริง หัวเกลียวสำหรับหมุนบังคับด้ายบนให้ตึงหรือหย่อนตามความต้องการ อันที่สี่ ที่คล้องด้ายที่ออกมาจากที่บังคับด้ายบน ก่อนที่ด้ายจะผ่านสปริงกระตุกด้ายที่อยู่ข้างบน ห้า สปริงกระตุกด้าย มีหน้าที่กระตุกด้ายออกมาจากหลอดด้าย หก ห่วงเล็กๆสำหรับคล้องด้าย เจ็ด หมุดรัดเข็มจักรสำหรับบังคับเข็มจักรให้แน่น แปด เข็มจักร เก้า ตีนผี สิบ ที่ยกตีนผี สิบเอ็ด ฟันจักรหรือฟันกระต่าย ตัวนี้นะคะจะมีไว้สำหรับป้อนผ้าไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ได้ สิบสอง ฝาเลื่อนหรือฝาครอบกระสวยสำหรับปิดเปลกระสวย และเปิดเพื่อที่จะใส่กระสวยหรือเอากระสวยออกมา สิบสาม ที่บังคับฝีเข็มสำหรับบังคับฝีเข็มให้ถี่และห่างตามความต้องการ สิบสี่ ที่กรอด้ายหรือแกนกรอด้าย สิบห้า ล้อประคับหรือวงล้อจักร เป็นที่สำหรับทำให้เครื่องจักรตอนบนทำงาน สิบหก หมุดที่บังคับล้อ หรือหมุดล้อประคับ อยู่ตรงกลางระหว่างวงล้อประคับ สิบเจ็ด อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะนักเรียน เราจะต้องหาเพิ่ม ซึ่งจะไม่ติดมากับตัวจักรนะคะ เราเรียกว่ามอเตอร์ สำหรับส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนประกอบของตัวจักร ตัวจักรประกอบด้วยส่วนต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียน อันที่หนึ่งนะคะ ที่วางเท้าหรือแผ่นวางเท้า ตัวนี้เป็นตัวที่มีไว้เพื่อให้วงล้อหมุน ทำให้สายพานเดิน จะมีลักษณะเป็นแผงเหล็กสำหรับวางเท้า และแกนเหล็กต่อไปเชื่อมกับข้อเหวี่ยงเพื่อหมุนวงล้อจักร สอง วงล้อ มีหน้าที่ทำให้สายพานเดินไปหมุนวงล้อประคับ ให้เครื่องจักรทำงาน สาม ขาจักร เป็นโครงเหล็กสำหรับรองรับเครื่องจักร และโต๊ะที่ประกอบด้วยไม้มีฝาปิดเปิดส่วนบนของหัวจักรนะคะ การใช้จักรเย็บผ้านะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำงานตัดเย็บเสื้อผ้า นักเรียนจะต้องศึกษาเรื่องของการใช้จักรดังต่อไปนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง การเตรียมจักรก่อนเย็บ สอง การเตรียมเย็บ สาม การเย็บค่ะ หนึ่ง การเตรียมจักรก่อนเย็บนะคะ มีขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้ วิธีร้อยด้าย ใส่หลอดด้ายลงไปที่แกนใส่หลอดด้าย ผ่านไปยังที่คล้องด้ายบน ลงมายังที่บังคับด้าย ผ่านที่คล้องด้ายขึ้นไปยังห่วงคล้องด้าย เข้าช่องสปริงกระตุกด้าย ผ่านลงห่วงคล้องด้ายอีกครั้งหนึ่ง ลงไปยังลวดที่บังคับเข็ม ร้อยด้ายลงในรูเข็มจากด้านนอกไปยังด้านใน จากนั้นปล่อยปลายด้าย ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว การกรอด้ายนะคะ นำด้ายใส่ในแกนใส่กระสวย ดึงด้ายจากหลอดด้าย ผ่านไปที่คล้องด้าย ผ่านไปยังที่บังคับด้ายขึ้นไปที่สำหรับใส่แกนกระสวย นำไส้กระสวยที่กรอด้ายแล้วมาใส่ลงในกระสวย โดยนักเรียนจะต้องจับตัวกระสวยด้วยมือซ้าย จับไส้กระสวยด้วยมือขวา ให้ปลายเส้นด้ายหันเข้าหาตัวทางด้านบนนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้มือขวาหมุนดึงด้ายเข้าไปในร่องผ่านออกมาทางปีกระสวย ปล่อยเส้นด้ายไว้ยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว นำกระสวยใส่ในเปลกระสวย โดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับที่สลักยึดกระสวย สอดเข้าที่แกนของเปลกระสวย แล้วกดให้เข้าถูกที่ จะมีเสียงดังกริ๊ก เสร็จแล้วจึงดึงเส้นด้ายออกทางด้านนอก ข้อควรระวังในการใส่กระสวยนะคะ ต้องใส่ให้เข้าที่จริงๆ ถ้าไม่เข้าที่เวลาเราเดินเครื่องจักรกระสวยจะหลุดและอาจจะทำให้เข็มหักได้นะคะ วิธีเย็บนะคะ สอดผ้าเข้าใต้ตีนผี ปักเข็มลงตรงตำแหน่งที่ต้องการเย็บ มือซ้ายป้อนผ้าเข้าใต้ตีนผี มือขวาหมุนล้อประคับเข้าหาตัว พร้อมกับเริ่มใช้เท้าถีบจักรให้เครื่องจักรเดิน ขณะเย็บผ้าป้อนผ้าตามกำลังของจักร ข้อควรระวังนะคะ ขณะเย็บผ้าไม่ควรดึงผ้าหรือป้อนผ้าเร็วมากจนเกินไป เพราะว่าจะทำใให้ฝีเข็มของตะเข็บไม่สม่ำเสมอ และตะเข็บอาจจะตึงหรือหย่อนได้ค่ะ